สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาเดินตลาดครับ ที่โคราชนะเป็นตลาดเช้าเนาะ ตอนนี้กำลังจะข้ามถนนไปที่ตลาดนะ เราสามารถจอดรถ อีกฝั่งหนึ่งของตลาดได้ครับ แล้วก็เดินข้ามมานิดหน่อยครับ ก็จะไม่มีลานจอดรถให้ครับ ก็จะมีข้างหลัง ตรงหน้าตลาดครับ เป็นริมถนนจอดได้เลย ตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาดหัวรถไฟเนาะ ตลาดขายอาหารสดอาหาร แห้ง อาหารสำเร็จนะ นี่ก็เป็นร้านแรกนะที่มี เป็นข้าวแกงนะ มากมายหลายรายการครับ มีเมนูแต่ละอย่างน่ากินมากครับ สินค้าวางกับพื้นก็มีครับ เป็นหาบเร่ก็มีนะ ร้านค้าที่เป็น ข้าวแกงเขาจะมีโต๊ะให้นั่งครับ วันนี้จะมานั่งกินข้าวแกง แต่เสียดายครับ วันนี้ไม่มีโต๊ะนั่ง ก็เลย ซื้อเป็นถุงกลับบ้านครับ ก็เดี๋ยวพาเดินสำรวจ เพราะว่าไม่ได้มานานนะ ตลาด ไม่ใหญ่ครับ ตลาดเล็กๆ ขายเฉพาะช่วงเช้าเนาะ มากเป็นอาหารสำเร็จ ก็ถือว่า มาหาของกินในตลาดแล้วก็มาเดินสำรวจเซอร์เวย์ตลาดว่า คนเดินมากน้อยขนาดไหนครับ ถือว่า คนไม่เยอะนะครับ ตลาดช่วงเช้าๆ ถือว่าบางตานะ ร้านข้าวแกงมีหลายร้านครับ แถวตลาดนะครับ ร้านใหญ่นะ กับข้าวน่ากินมากครับ แล้วก็ขายไม่แพงนะ ชุดหนึ่งสามสิบบาทนะ ทั่วไป ถ้าเป็นพวกเนื้อพวก หมูป่านี่ก็สี่สิบบาท ตามวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารนะครับ ที่สำคัญก็ทำดูสะอาดมากครับ เสียอย่างเดียวนะไม่มีโต๊ะนั่งกินครับ บริเวณ ขายก็จะแคบไปนิดหนึ่งนะ ตลาดนี้ตั้งอยู่ตรงถนนมุขมนตรีนะครับ ก่อนจะถึง
โคโลน่าแซ่บ
ข้าวไข่สองฟอง เอาหมูไหม ยี่สิบ สั่งแล้วค่ะแปดบาท
สั่งด้วยกันครับ
มาด้วยกัน
ผู้นี้อะไรเนี่ย
อันนั้นอะไรคะหมูป่า
น่าอร่อยเอาไหม
หมูป่าแต่ไม่มีข้าวสวยเลยกินข้าวเหนียว
เดี๋ยว
ผัดเป็ดหมูป่า สามสิบบาท
เอาไหมล่ะ เอานี้ก็ถุงนึงก็ได้ จ่ายยัง
จ่ายแล้ว เอาผัดเป็ดหมูป่าให้ถุงนึง สี่สิบบาทค่ะ เอาข้าวมะลิถุงนึงค่ะ เนี่ย จ้ะ
ไข่เนี่ยเต็มพอง มีเครื่องเคียงเลยหัวหอมหัวใหญ่ ขอบคุณครับ สั่งเลย เนื้อย่าง
หลังจากเราออกจากตลาดแรกมาครับเป็นตลาดหัวรถไฟเนาะ เราก็ จะเดินทางไปตลาดที่สองครับเป็นตลาดแม่กิมเฮงครับ ห่างกันประมาณสักหนึ่ง ถึงสองกิโลได้ครับก็ถือว่าไม่ไกล ตรงนี้ที่ผมจอดรถคือเขาเรียกว่าห้าแยกหัวรถไฟนะครับฝั่งซ้ายมือก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ติดต่อเรื่องไฟฟ้าจ่ายค่าไฟฟ้าตรงนี้แหละครับก็เป็นห้าแยก เลี้ยวขวาก็เข้าค่ายสุรนารีค่ายสุรธรรม ตรงไปก็เข้าเมือง ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นการ พาเที่ยวเมืองโคราชช่วง แปดเก้าโมงนะ ก็รถช่วงนี้ก็โล่งครับไม่เหมือนช่วงเช้าๆการจราจรก็คลายตัวครับหลังจากที่ นักเรียนไปถึงโรงเรียนทำงานเข้าที่ทำงานเรียบร้อยแล้วก็ถนนค่อนข้างจะโล่งวิ่งสบายครับ ตรงนี้ก็คือเทศบาลนะฝั่งขวามือเทศบาล ติดกันก็คือโรงเรียน เทศบาล โคราชนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับที่รองรองจาก เมืองหลวงหรือว่ากรุงเทพเราเนาะ ถือว่า ช่วงเช้าๆนี้การจราจรค่อนข้างติดขัดมากครับ ไปส่งโรงเรียนนักเรียนแต่เช้าก็ต้องไป ก่อนเวลาที่ กำหนดนิดนึงนะ ตรงนี้ก็เรียกว่า ห้าแยกเต็กฮัทครับเป็น มีร้านข้าวแกงปักใต้อยู่ฝั่งมุม สี่แยกเมื่อกี้ที่ผมชี้ก็อร่อยครับเจ้านี้เดี๋ยววันหลังจะพาไปชิมอีก ถือว่าเป็นร้านเก่าแก่นานแล้วครับที่เคยชิมประมาณสัก ร่วมสิบปีได้นะ ขับรถมาเรื่อยๆครับก็ใกล้ถึงแล้วครับ ข้างหน้าตึกข้างหน้าแล้วก็ถึงแล้ว ตลาดแม่กิมเฮงก็เป็นตลาดเก่าแก่ครับสินค้ามากมาย ขายทั้งวัน แล้วก็ไฮไลท์ก็มีขนมจีนเจ้าดังหลายเจ้านะที่ ขายประจำทั้งวันทั้งคืน ที่ผมเคยลงคลิปให้ดูไม่ว่าจะเป็นยายเป้า ป้าเล็กและอีกหลายๆร้านนะ นอกจากนั้นก็มีอาหารตามสั่ง ข้าวแกง หลายเจ้าและมีอาหารเช้าร้านกาแฟแก้วหนึ่งตรงนั้น วันนี้ไปเดินสำรวจดูอีกครั้งครับ ว่า เป็นที่จังเหมือนจังหวัดอื่นที่เขาเป็นไหมครับ รอติดตามชมนะครับถึงแล้วครับตรงนี้สี่แยก ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถให้ฝั่งขวามือครับเป็นลานจอดรถกว้าง เสียค่าบริการรู้สึกว่าคันสิบบาทนะ ช่วงไหนที่คนไม่เยอะ คนไม่แน่นก็จะมีที่ว่างอยู่ แต่ถ้ามีเทศกาลมีงานอะไรก็จะ หาที่จอดยากนิดหนึ่งแต่มาโซนนี้นะ ยิ่งจอดริมทางนี่ก็หายากนิดหนึ่งถ้าเกิดข้างในไม่ว่างนะ อ่ะฝั่งซ้ายมือตลาดแม่กิมเฮง ขวามือก็คือลานจอดรถนะ ก็จะมา เป็นเส้นด้านหลังนะครับ จากที่เราจอดรถแล้วก็มาเดิน ตั้งใจมากินข้าวแล้วครับตลาดแรกมันไม่มีโต๊ะนั่ง มาลองมาในตลาดนี้ก็ไม่มีอีกเหมือนเดิมฮะ มีขายกับข้าวใส่ถุงกลับบ้าน กล้วย เนี่ยร้านกาแฟประจำที่ผมกินเป็นกาแฟโบราณ ตรงไปข้างหน้าก็คือเป็นร้าน ขนมจีนนะโซนฝั่งขวามือ นี่ฮะตอนที่เห็นเนี่ยตลาดนี้เงียบมากครับแทบไม่มีคนเดินเนี่ย นี่นะ ดูครับถือว่ามาสำรวจมาเซอร์เวย์ตลาด ดูนะครับนี่คือตลาดนะครับ เนี่ย แทบไม่มีคนเดิน ดูสิครับเนี่ย ไม่ได้แบบพูดแบบลอยๆไม่ว่า หรือว่าใส่ความนะ เนี่ยตลาดเมื่อกี้ยังมีคนเดินเนี่ยนี่ตลาดไม่มีคนเดินเลย มีน้อยน้อยมาก เนี่ยไม่ใช่ตลาดหรือเปล่าเนี่ยมีแต่แม่ค้า แต่ว่าต้องต้องดูตลาดนะตลาดนี้จะเป็นขายแบบทั้งวันแล้วก็ขายพวกพวกของเซ่นไหว้นะสังเกตดูแล้ว ขายเครื่องบายสีพวกหัวหมูพวกขนมข้าวหวานที่เป็นแบบเครื่อง ไทยทานถวายพระถวาย เจ้าหรือว่า บายสีสู่ขวัญ ประมาณนี้ฮะ นี่ก็คือเห็ดนะ เห็ดขีดละสามสิบห้าบาท เอ้ยขีดห้าสิบบาท เห็ดตะไคร้พี่น้อง นี่ปลาเสียมปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้อง ถ้าเป็นของพื้นพื้นพื้นบ้านจริงๆนี่ก็ไปตลาดหัวรถไฟกีฬานะไม่ใช่หัวรถไฟที่เมื่อกี้นะครับ หัวรถไฟมีสองหัว เรียกว่า ตลาดจิระนะที่ผมเคยไปชอบเดินมีตลาดมีของบ้านๆที่ชาวบ้านนำมาขายขึ้นรถไฟ เนี่ยฮะตลาดนี้เงียบเงียบจริงๆ ในช่วงเช้านะครับช่วงเวลาที่ผู้คนจับจ่ายตลาด บางเจ้าก็แทบไม่มาขายนะ ดูว่าที่เห็นเดินเดินนี่คือแม่ค้ากันนะ เดินกลับไปกลับมา มีลูกค้าบ้าง นี่เดินทั้งหลังจนจะทะลุข้างหน้าแล้วเนี่ย วันนี้ได้เห็นมากเลยครับเงียบเงียบเงียบจริงๆแต่ก่อนไม่เงียบขนาดนี้นะ